สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มาพบกับช่องร้านค้าบ้านนอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้จะมาแนะนำ อีกอาชีพหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำแข็งใสค่ะซึ่งเหมาะกับหน้าร้อนตอนนี้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะพาไปชมวิธีการทำเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบหรืออุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเครื่องปั่นน้ำแข็งนะคะต่อมาก็จะเป็นไส้ค่ะมีที่ร้านมีห้าไส้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกจาก วุ้นมะพร้าวนะคะอันนี้ก็จะเป็น เฉาก๊วยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นฟักทองเชื่อมนะคะตัวนี้ทำเองนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น ขนมปังค่ะแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นสีต่างๆค่ะ แล้วก็มีหลอดสั้นมีช้อนนะคะ แล้วก็จะมีถ้วยค่ะ ถ้วยเราใช้เบอร์ห้าสิบเจ็ดนะคะแล้วก็มีน้ำแข็งโอเคเรามาชมวิธีการทำเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเอาน้ำแข็งนะคะเทใส่เครื่องปั่นน้ำแข็งค่ะ กะให้ได้สักประมาณถ้วยนึงนะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำแข็งก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็ปั่นค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตักน้ำแข็งนะคะใส่ถ้วย อันนี้แล้วแต่ใครถนัดนะคะจะใส่ไส้ก่อนก็ได้หรือจะเอาไว้ข้างบนก็ได้นะคะแต่ทางร้านจะเอาไว้ด้านบนค่ะเพื่อความสวยงามแต่บางคนก็เอาไว้ด้านล่างนะคะแล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคหมดแล้ว แล้วก็ใส่ไส้ด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้รวมนะคะเพื่อนๆใส่ทุกอย่างเลย ฟักทองช่วยเพิ่มสีสันได้เยอะเลยนะคะทำเอง อันนี้ก็จะเป็นลูกจากค่ะ ต่อมาก็จะเป็นวุ้นมะพร้าวไม่ต้องใส่เยอะนะคะลูกค้าใส่อย่างละสามสี่ชิ้นก็พอ โอเค มันก็จะน่าทานมากๆเลย แล้วก็ขนมปังค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ ต่อไปก็ใส่สีแล้วแต่เพื่อนๆชอบสีไหนนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นสีแดงค่ะสีคลาสสิก ดูน่าทานขึ้นมาเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ต่อไปก็ใส่นมค่ะ ไม่ยากนะคะวิธีการทำใครๆก็ทำได้ค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ถ้วยละสิบบาท คุ้มเกินคุ้มนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำแข็งใสค่ะ ถ้วยละสิบบาท